อันยอง สวัสดีเด้อจ้า วันนี้พี่โบพามาเดินเล่นแล้วก็มาปั่นจักรยานที่โรงไฟฟ้าพลังงานน้ำของเกาหลี ชื่อเขื่อนเรียกว่า Paldang Dam โอ้ เรียกยากมากเลยเพื่อนๆ ลิ้นพี่โบแข็งพูดไม่ค่อยจะไป <laughs> เป็นเขื่อนที่ค่อนข้างใหญ่เลย พี่โบไปดูข้อมูลใน Google มานะคะ เขื่อนนี้สร้างเสร็จตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ผ่านมาแล้ว สี่สิบเก้า ปีค่ะเพื่อนๆ เขื่อนที่นี่ใหญ่มาก มีประตูกั้นน้ำตั้ง สิบห้า ประตู แต่ละประตูกว้างถึง ยี่สิบ เมตรเลยทีเดียว และเป็นประตูระบายน้ำแบบอ่อนโยนที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียของเราด้วยค่ะ เช็คเกยา พี่โบถ่ายคลิปนี้ไว้ช่วงประมาณเดือนเมษายนของเกาหลี บรรยากาศดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่ร้อนไม่หนาว ดอกไม้ก็เริ่มเบ่งบานใบไม้ก็เป็นสีเขียวหมดแล้ว ใครที่ชอบถ่ายรูปแนะนำให้มาเลย ตัวพี่โบเองได้เป็นร้อยร้อยรูป ไปกันต่อเลย เดี๋ยวจะพาไปที่สะพานบุกฮันกัง วิวทิวทัศน์สวยไม่แพ้กันเลย น้ำเป็นสีเขียวๆเลยนะคะเพื่อนๆ น่าจะลึกน่าดู คนเกาหลีเขาชอบออกกำลังกายจริงๆเนาะ ขนาดพื้นที่กว้างขนาดนี้เขายังเดินกัน แต่ว่าพี่โบกับสามีไม่ไหวต้องใช้จักรยาน ไปเช่ามาคนละคันเลยค่ะ อัตราค่าเช่าจักรยานที่นี่นะคะ ถ้าเช่าหนึ่งชั่วโมงเนี่ย สามพัน วอน เช่าสองชั่วโมง ห้าพัน วอน แล้วก็ถ้าเช่าทั้งวัน หนึ่งหมื่นสี่พัน วอนค่ะ เขาบอกว่าที่เนี่ยห้ามตกปลา เลยทำให้ที่เนี่ยมีปลาเยอะมาก แล้วก็มีแต่ตัวใหญ่ๆด้วย แต่พี่โบเองไม่เห็นนะคะ ไม่ได้เดินเข้าไปใกล้ๆน้ำเลยค่ะ กลัว พอขับข้ามสะพานมานะคะ เพื่อนๆก็จะมีสวนสาธารณะให้เราเดินเนาะ ตรงนี้มันจะมีพวกผัก ที่เกิดเองตามธรรมชาติ อันนี้สามารถเก็บได้ไม่โดนจับ จะมีพวกอาจุม่ามาเก็บเต็มเลย ไว้ให้พี่โบศึกษาก่อนว่าผักธรรมชาติอันไหนบ้างที่กินได้ พี่โบจะมาเก็บบ้าง วันนี้พี่โบต้องกลับแล้ว ไว้เจอกันใหม่นะ นาจึงเงมันนายโย บ๊ายบาย